แนนสบายนะสิท่างน่ทายางด้ยตอนแล่ถ้าบอตอยนี่แ่ทามันจะคิวเบะแต่ว่าข้าโค้ง่ายางทางมันงหรอน่นแ่นเปแน่เปแน่เปรบงอคิวตลอดลยฝาดฝาฝาดฝาดยเ ต้องเส้นทางต่อซึ่งนี้เส้นรนี้ต้องบกาามหามทางเนยถ้าไปตักเลยโอโหฮอนีเาะ่าหลางหกไลายเส้นทางไปนี่ก็สอดใหจกันดกันไปสอดนี่เพับับทางไปสตุักรีาจะเป็นหลงท้องทางเหรอยนตาก ทางกจะโวยห้เลยกับม่านีไปเรีบรดอยเราจะไปสวดตรงนี้ไปพายม่ตักกายม่นักไปทางลงเหรอ นี่ชุดกดลงม,มาเลยนะน <laughs> หน้าหรอ่้เอออะไรกดกันรดไงนขานเดือดอะไรน้ำหวานเนาะนี่รถทขทัวร์เขาแหละเลยไปสังข์ O <laughs> que ปลาทะเลมันออกกระซัมทางเมื่อได้ทางทังเมื่อบาดเท่ากระดมันออกอยู่ท่้นมาจอดใจ ผวมมันแถวนี้ผมเขามันช่ไปอยู่สวยเอางคการสวยจะทัทั้งเฮ้ไก่หัวใจนาทีหมดเลยจะถึงบ้านจุกบ้านจอกเลยตรงนีนสุดขอด้าไปมีบ้านจอดหมแม่หนูให้าเนี้

เขาทก็มาทำก็กองอน่นะเป็นกอเที่อวเออเปนกองที่ยวนี่นี่ก็ที่ยวได้แต่มันหนเบิ่งทางสะดวกเขาทั้งนเียแต่มันเบิ่งมันไกลที่สุไปบ้านี่กันก่อนไปขับน่กันแล้วไปสอบเป็นคนิดพักมานึ่เดือเริ่ัเมืองนีส่กันซุก่อนเนีขาบเมื่อขัมากเขาแตเยี่ยวเจ็ดมากผู้ดรถผูเมื่อขนานแรงผู้ดรถนะฮะ เมืมัรถข้าดทางเมื่อบนะ่ไใดเนืะว่าว่ได้คนที่มากลับออกทางนี้ยซสอนย,ยึดบนรถข้าเลย

คือเาเรอไม่พูด่ายเขาูดมืแ้แล้วก็ไม่ม่หมดว่าเรื่องาพูเขาคิกมาให้ทีมงานซื้อไปเ้อ <c oughs> ดดดได้ยังไงโดดยังโดดโดดเกิดนี่ยังอ๋อโดดโดดโอ้อันที่หนึ่งพวกเจ้าใส่หน้ากากมันวะเนาะต้องได้ใส่เนาะถ้าบพลไซอายเพิ่นบ่อาเงินให้ได้เนาะก้องที่เข้ามาเอาเงินให้ล้างมืินโดยเชียวตัวนี้เนาะล้างยังไง ลงยดหนึ่งก็ต้องพิจารณ์เนาะแล้หยอดหนึ่งเขเจะกํลังกันแล้วเนี่ย,ย,ยนี่เนาะ<อ>ล้างแค่นี้ให้สะอาดเนาะนแล้วที่มาเอาเงินตะเพิ่นเนาะเวลามาเอาเงินเัาที่หนึ่ง